รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
อะไรนี่พี่จะพาผมไปไหนอีก้เนี่ย
โอ ย มาเหอะหน้าตามพี่มา
มานะพามาเที่ยวไงเออ
พี่ผมขอเปิดตาสักวันได้ไหมผมผ่านไปทริปหนึ่งแล้วผมยังต้องปิดตาอยู่อีกเหรอ
อ้าวนี่นี่มันรายการอะไรพี่บอกน้องสิ
Kidnapping ไง
เออ
รักพาเธอเจอเจแปน
ใช
ครับผม่แต่ไม่มีคำไหนบอกว่าปิดตาเลยนะ
มันก็ อ้าวอย่างที่พี่บอกไงเที่ยวแบบวิถีเกรียนไม่ต้องเซียนก็เที่ยวได้
เออ
อ่ะจัดไปฮะ
เอ
เออปิดมากี่รอบแล้วแหมยังไม่ชินอีกยัง
อ
อยากเปิดแล้ว
เออเอาไว้ก่อน
เดี๋ยวให้เปิด
เดี๋ยวให้เดี๋ยวค่อยเปิด
ให้เปิดทีเดียววันนี้เนี่ยพี่จะพาไปที่ Gunkanjima Digital Museum
โอ
เฮ้ย
้
สวยไหมสวยไหม
สวย
เฮ้ยบ้า
สวยอะไรล่ะ
อยาก
ปิดตาอยู่
ยังปิดตาอยู่เลย
เออ
อยากเปิดยัง
อยากแล้ว
อ่ะเปิดเลยน้อง
วางเลย
พี่ทำไมมันยังไม่เปิดอีกอะ
เราเปิดตา
บ้า
อ๋อโอ
สิ
ตาก่อนสิ
เค
นี่ครับน้องเป็นไง
ฝั่งนี้เลย
นี่
อันนี้เลยเหรอ
ครับ
เออ
มีกี่ชั้นเนี่ย
เออเดี๋ยวค่อยไปนับเร็วเร็วเร็ว
ป่ะ
ตรงนี้น่าจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับเกาะ
อืม
ประวัติของเกาะ
ใช่
ครับ
ครับผม
อ่ะแปลสิ
กุนคันจิมะเนี่ยมันมันคือเกาะเดียวกับไฮชิมะไอแซนที่เรารู้จักกัน
อ๋อ
ก็คือคำว่ากุนคันเนี่ยคือจะแปลว่าเรือรบ
อืมอืม
ส่วนคำว่าจิมะเนี่ยจะแปลว่าเกาะคือ
อ๋อ
อ่าอ่า
ที่เขาเรียกว่าเกาะเรือรบเพราะว่าเกาะมีรูปร่างเหมือนเรือรบนะ
ครับผม
อ๋อแบบนี้แบบนี้
มันจะมีมุมเนี่ยเนี่ยใช่จะมีรูปร่างเหมือนเรือ
เวลาแบบเขาทำงานอยู่สมัยก่อนเนี่ยคือจะเป็นควันออกมาก็เหมือนว่าเรือกำลังแล่นอยู่
ใช
อ่
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
่ ประมาณนั้นฮะ
า เออเออเออ
และสมัยก่อนเนี่ยนะครับของเกาะเนี้ย
อืม
คือจะเป็นเกาะที่ทำเกี่ยวเกี่ยวกับถ่านหินเป็นพลังงานถ่านหิน
ครับผม ครับ
ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเขาใช้กันอย่างแพร่หลายแต่ปัจจุบันเนี้ยโดยด้วยที่ว่ามีเกี่ยวกับพลังงานทดแทนอย่างอื่นอย่างเช่นเกี่ยวกับพลังงานลม
ครับผม
เออ
น้ำนะครับแสงหรือว่าเกี่ยวกับน้ำมันเนี่ยเข้ามาทดแทนฉะนั้นเนี่ยทำให้เกี่ยวกับพลังงานถ่านหินเนี่ยก็ไม่ค่อยเป็นที่นิยม
อ่า อืมอืม อ๋อก็เลย
ก็เลยยกเลิกไป
ก็
แต่ก็ไม่
นะครับ
เลยเป็นเกาะล้าง
ได้ใช้ก็กลายเป็นเกาะร้างไป
ครับผม
ถูกต้องก็ไปเกาะล้างตอนนี้ก็สะอาดเอี่ยม
แล้ว
ครับผมนั่นล้าง
โอ้เรียบร้อยเนียนกริบมาก
โอ้โห
จับล่ะ
ตรงนี้นะครับ
อ่า
นี่ก็ถือถือว่าเป็นแบบแลนด์มาร์กอีกที่หนึ่งเป็นแบบจุดไคลแม็กซ์เลยที่
เออ
ครับผม
แบบว่า จะเป็นจอเนี่ยสกรีนเนี่ยฉายเนี่ยนะฮะยาวสามสิบเมตร
ที่นี่เนี่ยเขาเรียกว่า Gunkanjima ซิมโฟนี
อ๋อก็จะ
ครับผม
ฉายภาพแอนิเมชันยาวเลย
ใช่แล้ว
ก็จะมีนะฮะเป็นรอบๆไปนะครับ
ครับผม
อืม
ทุกสามสิบนาทีความยาวแอนิเมชันเนี่ยก็จะยาวประมาณห้านาที
เออ
ครับ
อ่า
ก็จะฉายเกี่ยวกับเรื่องราวสมัยก่อนนะครับว่า
ผม
อืม
Gunkanjima เนี่ย มีเรื่องราวเป็นยังไง
อ่าเป็น
ใช่
นะครับ
ประวัติต่างๆเป็นรูปภาพเก่าๆสมัยก่อน
ใช่ ถูก
คือเหมือน
เออ
ต้อง
เหมือนคนเราจะเห็นแต่ในภาพที่เป็นเกาะล้างแต่อัน
ถูกต้อง
อ่า
นี้คือจะมีภาพโชว์สมัยที่
อ่า
ยังไม่เป็นเกาะล้างสมัยที่ยังมีคนอยู่ยังมีการทำงาน
ที่ เกาะยังมีชีวิตชีวาอยู่
อ่
ใช่
โอเค
า
คือการทำแอนิเมชันเขาเนี่ยทำให้รู้สึกว่าเราเนี่ยมีอารมณ์ร่วมไปกับเขาทำให้เราเหมือนว่าไปอยู่ในสถานที่นั้น มีอารมณ์ร่วมกับ ภาพเหตุการณ์ของเขาที่เขาเนี่ยได้ทำมาให้เราได้ชมนะครับ
คือไอ้โปรเจคเตอร์เนี่ยจะให้แบบเป็นเป็น feel ที่เรานั่งเหมือนรถรางกำลังแบบดูคนทำงานจริงๆ
อ้าวเจมส์
อุ้ย คนงานเหมืองคนงานเหมือง
อ่ะมามามาเชิญเชิญไหนไหนก็มาแล้วก็
อ่า ครับ อืม
มาที่ฮาจิมะก็มาแวะบ้านผมหน่อยพอดีผมก็
ครับผม
เช่าไว้ที่นี่
โอเคที่เนี่ยคือเหมือนเป็นจำลองอพาร์ตเมนต์
อืมอืมอืม ครับ
ที่ Gunkanjima เลยว่าคน
อ่าอ่า
คนงานเขาอยู่ในเนี่ยอยู่ในอพาร์ตเมนต์เนี่ยเขามีชีวิตความเป็นอยู่ไงเขาในห้องเขาเนี่ยมีอะไรบ้าง
อืมอืม
ไปไป
เข้าบ้าน
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
เชิญเชิญเข้าบ้าน
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแหมเข้าอย่างก็เป็นเจ้าของบ้านอย่างก็รู้ว่าอยู่ตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยว แปน
ครับ
บ้านแกนี่กระถางธูปใหญ่มากเลยนะ จริงๆมันคืออะไรครับพี่แปน
อันนี้นะมันสมัยก่อนมันไม่มีฮีเตอร์
เออ
ครับ
อืม
มันก็เป็นเหมือนแบบเตาผิงอ่ะ
ครับผม
อืม
เอาไว้มาอังมือกันและอีกอย่างหนึ่งคือก็พออังได้เสร็จปุ๊บก็มาทำอาหารได้ด้วยบางอย่าง
อ่า อ่า
อืม
ก็ทำตรงนี้ได้เลย
ครับผม
อ๋อ
หลายๆคนเนี่ยสมมติอันนี้คนหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่งสามคนหนาวใช่ไหม
อืม อ่า
เราก็มาอังอังอังโด
ครับ
และ
เรมาอามาดือดูโดละเอมึง
เดี๋ยวและเอหมด ไปนั่ง
เป็นไงมาบ้านผมแล้วรู้สึกไงบ้าง
เฮ้ยผมรู้สึกว่ามันมันดูอบอุ่นดีนะ
เขายังคงเอกลักษณ์แบบ
ยังไงครับ
บ้านที่ยังเป็นอย่างนี้สมัยนี้ก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่นะ
อ่า
อ่า
สังเกตแบบยังใช้กระดาษเพื่อเป็นการกันลมอยู่ทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่ถ้าเป็นสมัยนี้เนี่ยถ้าเป็นโต๊ะอย่างนี้เขาก็อาจจะแบบพัฒนาเป็นโต๊ะโคทัตสึที่แบบ
อืมอืม อืมอืม อ๋อ
ที่แบบข้างล่างก็จะมีเหมือนฮีเตอร์เอาไว้ผิง
อ๋อ
อืม
เท้า
โทสึไงใช่ไหมแปลว่าอะไรโทสึอ่ะ
ใช่ หมูไงหมูทอดไง
<laughs> โต๊ะคัตสึ
อันนี้คาสึด้งมา ว่าเลย
โต๊ะคัตสึต้องใส่
ไป
เออ
ไข่
ไปคนละที่เลย
อันนี้โอ้ยเวลากำลังได้
อ่ะ
นี่รายการดัง
คิด
Kidnapping รักพาเธอเจอเจแปนกำลังมาเออช่วงเวลาเนี้ยเอ้ยเปิดเปิดเปิดเลย
ปิ้ง ช่องยี่สิบห้า
เออยี่สิบห้า
ช่องจี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า
จีเอ็มยี่สิบห้า มาเลยครับผม
อ่า เอ้ย
ตรงนี้แนะนำเลย
ครับ
ครับผมซึ่งโซนนี้เนี่ยก็มีชื่อโซนว่า
ครับ
Rhythm of the Island ครับ
อืม
อืม
ผม
ความพิเศษคืออะไรอ่ะพี่แปน
ก็จะเป็นโมเดลนะครับที่ฉายด้วย
อืม
โปรเจคเตอร์นะครับให้เห็นว่ามีกิจกรรมเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างบนตึกบนตึกตรงนี้นะครับผม
อ่า อ่า
อยากจะบอกว่าข้อดีนะครับของโมเดลเนี้ยก็คือเขาจำลองให้เห็นว่าวิถีชีวิตของคนณตอนนั้นเนี่ยเป็นอย่างไร
อืม อ่า
ครับผม
แล้วก็ทำให้เราได้เห็นว่าอ๋อเขาใช้ชีวิตกันแบบนี้
อืม อ่าอ่าอ่า
ซึ่งปัจจุบันนี้เราอาจจะไม่เห็นภาพเหล่านั้นแล้วอะฮะ
ใช่เพราะมันกลายเป็นแบบเกาะร้างไปแล้วเรียบร้อยอืม
ถูกต้อง ถูกต้อง เป็นอย่างไรกันบ้างครับเมื่อกี้ที่พี่ๆพาไปดู Gunkanjima มา
ครับผมก็คือเราได้รู้ประวัติ
เออ
ในในมุมที่เราไม่เคยรู้มาก่อนแบบทุกอย่างเลย
ถูกต้อง แล้วก็ได้ดูอะไรที่สวยๆงามๆด้วยนะ
ใช
ใช่
่
เออเอางี้เดี๋ยวพี่เนี่ยจะพาไปที่ที่หนึ่ง
ที่ไหน
ไม่บอกว่าที่ไหนเออแต่ต้องปิดตาก่อน
เออ อ่า
เฮ้ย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  เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
เดี๋ยวรู้อะไรพี่
เออนะ นั่งมาเฉยๆ